นะครับดันเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ดันเข้ามาครับ สวัสดีครับผมผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะฮะถือหรือว่าพ่อบ้านนะฮะหรือช่างทั่วไปนะครับผมนะนี่ครับ บางทีท่าน มีท่อประปาแบบเนี้ยมันมันมันท่อมันมันรั่วตรงเนี้ยพอดีผมตัดตัดเลยทีนี้ผมจะมาต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยปกติข้อต่อเนี่ย เราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันจะดันไม่ได้นะฮะเนี่ย ดันไม่ได้นะฮะดันถอยหลังไม่ได้นะเดินหน้าไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่า ช่างแขกจะทำยังไงดีนะนี่ครับ แต่ว่าน่าจะแค่น่าจะพอแก้ไขได้นะฮะนี่ครับผม โดยเราจะหา เศษท่อหกหุนแบบนี้นะนี่นะครับมันเป็นมันเป็นท่อหกหุนนะฮะนี่ตัวนี้ นี่ครับสามทับสี่นะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งทับสองนะครับสี่หุนเนาะ ข้อต่อมันจะใช้ไม่ได้นะฮะเราจะมาใช้ท่อ ตัวนี้แทนนะเราลองมาใส่ดูนะตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะ เราต้องเจียตัวนี้ออกก่อนเจียต้องสักหน่อยหนึ่งฮะเพื่อจะให้มันเข้าตัวนี้ได้นะ เพื่อเพื่อจะให้มันเข้าตัวนี้ได้แล้วจะให้มันถอยหลังได้เลยตัวนี้นะ เรามาดูนะครับว่าช่างแขกทำยังไงนะเดี๋ยวมาตัดเลยอันดับแรกต้องตัดท่อนะครับ ตัดประมาณขนาดนี้นี่ ขนาดนี้นะครับ ตัดแล้วก็ประมาณนี้ฮะนี่นี่ครับอันดับแรกเราใส่ตัวนี้ฮะแล้วเราก็ขัดด้านในฮะตัวนี้ขัดด้านในเลยครับเพื่อจะเอาไปเข้าท่อตัวนี้ให้ได้นะฮะนี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกทำไมเอาข้อต่อเลยข้อต่อไม่ได้นะครับถ้าข้อต่อนี้มันจะขัดยากนะครับผมนะมันหนานะครับเราใช้ ข้อตัวนี้ นี่ครับ มาขนาดนี้ ดู พอได้เยอะเหมือนกันแล้วก็เราไปสวมดูนะฮะ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาทาเอากาวทานะครับ นี่กาวทาตัวนี้ เช็ดเรียบร้อยนะครับ เอาทาเยอะๆนะครับ เพื่อมันจะลื่น แล้วก็จะดันดันไปนะครับ ทาเยอะๆนะครับ นี่ครับดันเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ ดันเข้ามาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสักแป๊บนึงฮะเราไปเปิดน้ำดูนะฮะว่ามันได้ไหม ครับ นี่ครับ ครับเปิดน้ำนะ นี่ครับเปิดน้ำเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้นะครับผมนะ นี่ครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับไม่ซึมครับผมนะนี่ครับ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ต่อ ท่อนะมันรั่วหรือมันแตกนะฮะในในที่จำกัดนะฮะนี่ครับผม ก็สามารถทำแบบช่างแขกได้นะครับผมนะโดยใช้ท่อ พี วี ซี หกขุนนะฮะตัดประมาณขนาดนี้ฮะ ท่อขุนนะไม่ใช่ข้อต่อนะฮะเป็นท่อนะแล้วก็ เอา ดอกสว่านเจียฮะด้านในนะฮะแล้วก็เพื่อให้มันไปสวมดูเพื่อมันเข้าได้นะฮะแล้วก็ทากาวแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับผมนะ โดยไม่ต้อง ไปตัด เพิ่มเติมถ้าคนไหนมียูเนียนก็แนะนำให้ใช้ดูยูเนียนดีกว่าครับผมนะมันจะง่ายมันโดยไม่ต้องเจียนะผมนะ นี่ก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะผมนะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ